พี่ๆเขารู้จักก่อนใครชื่ออะไรอะลูก
ผมผมชื่อบอลทอง
นี่บอก
ผมผมชื่อโบตันครับ
โบตัน
ผมลาลิก้าครับ
ลาลิก้า
พ่อชอบเตะ
ลาลิก้าคือพ่อชอบเตะบอล
ใช่ใช่
แล้วโบตัน
โบตันเดี๋ยวพ่อชอบกินเลยเม็ดโบตันเนี่ย
อ๋อ
บองชองนี่คือพ่อกับแม่เขาไปจีบมาที่ร้านบองชอง
อ๋อ
รู้หมดเรื่องราวของนักเรียน
รู้ดีกว่าพ่อผมอีกอะ
ผมอยากฟังพี่เมืองร้องเพลงบ้างอ่ะ
เราไม่เป็นครับครูครูวิเชียนแกไม่ได้สอนร้องเพลงมา
อ้าว
สอนเล่นดนตรีไง
อ๋อเราลืมไปพี่เมียงพี่เมียงเล่นอันนี้
พี่เมียเลยแล้ว
ผมอยากฟังอีกเพลงได้ไหม
โชว์ให้เด็กมันดูอีกสักเพลง
เออตั้งใจฟังเอาเต้นเต้นด้วยเต้นด้วย
จะคอยขัดขวางไม่ให้เธอพบกัน ถ้ายังไม่ฟังก็ข้ามศพฉันไป จะอยู่เป็นก้างคอยขวางคอยทำทุกทางไม่ให้เธอรักกับเขา
เดี๋ยวดีๆลูกพี่เขาจะเอาเราไปเล่น เอ็ม วี
มีรุ่นพี่พวกเราเคยไปเล่นด้วย
พี่พี่ตัวเล็กๆใช่ไหมครับ
โอ้
แต่เด็กคนนั้นเกเรลูกอย่าไปคุยเรื่อง